ปิดท้ายข่าวกีฬาเช้าวันนี้ไปดูกันที่ผลการแข่งขันของศึกเทนนิสรายการใหญ่โรเจอร์คัพที่แคนาดาปรากฏว่าวารินกาและยอโควิชนั้นเข้าสู่รอบสามได้แล้วครับ ศึกเทนนิสรายการใหญ่ เอ ที พี ทัวร์ครับระดับมาสเตอร์ หนึ่งพัน รายการโรเจอร์สคัพที่เมืองโตรอนโตแคนาดา การแข่งขันประเภทชายเดี่ยวรอบสองโนวัค ยอโควิชมือหนึ่งของโลกชาวเซอร์เบียลงสนามเจอกับชิลส์มูลเลอร์จากลักเซมเบิร์กครับเกมนี้โนเล่เอาชนะไปได้สองเซตรวดเจ็ดต่อห้าและเจ็ดต่อหกไทเบรกเจ็ดต่อสามยอโควิชเข้าสู่รอบสามไปพบกับราเด็กสเตปานิกจากเช็กต่อไปครับ ขณะที่อีกหนึ่งคู่ครับสแตน วาวรินกามือห้าของโลกและมือสองของรายการจากสวิสก็เจอกับมิคเอลยูสนีมือหกสิบเอ็ดของโลกจากรัสเซียเซตแรกครับเป็นทางด้านวารินกาเฉือนชนะไปได้ก่อนครับเจ็ดต่อหกไทเบรกเจ็ดต่อสามมาถึงเซตสองครับยูสนีนั้นฟอร์มแรงกว่าออกนำไปก่อนถึง สามศูนย์ แต่เป็นวารินกาที่พลิกกลับมาเอาชนะในช่วงไทเบรกได้ สิบต่อแปด ครับวารินกาเข้ารอบสามไปเจอกับแจ็คซ็อกมือยี่สิบหกของโลกจากสหรัฐต่อไปครับ นี่คือรายการใหญ่นะครับเป็นรายการระดับมาสเตอร์ หนึ่งพัน นะครับแต่ว่าไม่มีแชมป์เก่าอย่างแอนดี้ เมเร่มาป้องกันแชมป์เพราะว่าต้องการจะพักจากการแข่งขันหลังจากที่คว้าแชมป์แกรนด์สแลมที่วิมเบิลดันมาได้นะครับ